สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Science in Movie ครับ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับวิทยาศาสตร์ที่ซ่อนอยู่ในหนังเรื่องโปรดของคุณ และจะทำให้คุณเนี่ยร้องอ๋อเลยทีเดียวครับ
อ๋อ ค่ะ ซึ่งไม่ว่าเรื่องราวนั้นๆนะคะ จะเกิดขึ้นในฉากไหนตอนไหนของภาพยนตร์ก็ตามค่ะ ทั้งหมดจะถูกมารวบรวมไว้กับเราสองคนที่นี่พร้อมข้อมูลความเป็นวิทยาศาสตร์ที่แฝงแบบเจาะลึกลงไปค่ะ กับดิฉันดีมค่ะ
กับผมหลังเลนครับ
เป็นไงคะพี่หลังเลนวันนี้มีอะไรมาฝากคุณผู้ชม
อืม โอ้โห เรียกได้ว่าสัปดาห์นี้เดือนนี้นะครับ พี่ขอยกให้เป็นเดือนของ สุริยะจักรวาลของเราเลยครับนะ
เราก็เป็นในเรื่องของ Solar System The Series ใช่ไหมทั้งเดือนนี้เลย
ใช่แล้วครับทั้งเดือนนะคุณผู้ชมก็จะได้ชมได้รู้ถึงวิทยาศาสตร์กับ หนังอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับดวงดาวเกี่ยวกับจักรวาลของเรา
อ่า ระบบสุริยะจักรวาลเนาะอย่างที่บอกว่าเป็นซีรีส์เลย
ใช่
และในวันนี้เรามีเรื่องราวเกี่ยวกับความเป็นสุริยะอะไรมาฝากคุณผู้ชมกัน
ใช่ โอ้โหอันนี้เราต้องเริ่มจาก ใจกลางของสุริยะของเราเลย
ใจกลางของสุริยะนั่นก็คื
ใช่
อ
สำคัญมากเลยนั่นคือดวงอาทิตย์นั่นเองครับ
อ่า
เราจะเริ่มที่ดวงอาทิตย์ก่อนเลยใช่เพราะว่ามันจะได้แบบว่าแมทกับสีปากของน้องดีมด้วย
โอเคค่ะ ใช่วันนี้เป็นสีปากที่มาด้วยความร้อนแรงของดวงอาทิตย์เลยนะคะต้อนรับ
โอ้โห แน่นอน
เรื่องของสุริยะ
แน่
The Series นั่นเอง
โอ้โห นี่พี่เห็นมาตั้งแต่หน้าปากซอยเลยนะ <laughs> มาเริ่มกันด้วยเรื่องของ
<laughs> แหมชัดเจนค่ะ
ดวงอาทิตย์
ดวงอาทิตย์
นะน้องดีมรู้ไหมครับว่าดวงอาทิตย์เนี่ยมันมีลักษณะเป็นอะไรยังไง
ดวงอาทิตย์เหรอก็เป็นพลังงานในธรรมชาติเลยที่ถือว่าไม่มีวันหมดเลยก็ว่าได้เนาะพี่หวังเลย
อ่ะฮะ โอ้ไม่จริงมีครับผม
ทำไมคะ
ใช่ครับเดี๋ยวพี่จะอธิบาย เกริ่นถึงดวงอาทิตย์ให้ฟังก่อนนะครับดวงอาทิตย์เนี่ยนะครับเป็น
โอเค
เรียกได้ว่าเป็นดาวฤกษ์ที่อยู่ใกล้โลกมากที่สุดนะครับแล้วก็เป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญที่สุดของโลกเราด้วยครับ
อืม ค่ะ อืม
และดวงอาทิตย์เนี่ยก็มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางที่ 1.4 ล้านกิโลเมตรเลยทีเดียวแล้วก็อยู่ห่างจากโลกเราเนี่ยประมาณ
อื ม
150 ล้านกิโลเมตรครับนี
อื ม่ค่ะ
แล้วก็ดวงอาทิตย์เนี่ยก็ยังมีองค์ประกอบของไฮโดรเจนถึง 74%แล้วก็ฮีเลียม
ค่ะ
25%แล้วก็ธาตุชนิดอื่นๆอีก 1%ครับซึ่งโครงสร้างของดวงอาทิตย์เนี่ยนะครับก็จะถูกแบ่งออกเป็น
อืม
3 ส่วนสำคัญก็คือส่วนแรกนะครับก็คือแก่นปฏิกรณ์นิวเคลียร์ของดวงอาทิตย์นะครับซึ่งส่วนนี้เนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญมากๆเลยเพราะว่าเป็นส่วนแบบจุดเริ่มต้นของพลังงานของดวงอาทิตย์เลยนะครับซึ่งส่วนนี้เนี่ยก็จะมีขนาดประมาณ 25% ของรัศมีของดวงอาทิตย์เลย
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม
แล้วก็จะเกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์แบบฟิวชันนะครับด้วยการเผาไหม้ของไฮโดรเจน
ค่ะ
ให้กลายเป็นฮีเลียมครับแล้วก็มืวลบางส่วนเนี่ยก็ได้รับการเปลี่ยนแปลงเป็นพลังงานแล้วก็มีอุณหภูมิสูงถึง15ล้านเคลวินเลยครับน้องดรีม
อ ม โอ้โห สูงมากเลยทีเดียวค่ะ
อืม ส่วนโซนที่2นะครับถัดออกมาก็คือโซนของการแผ่รังสีครับซึ่งโซนนี้ก็จะอยู่ในระยะ25-70%นะครับผมของรัศมีของดวงอาทิตย์ซึ่งพลังงานเนี่ยก็จะเกิดขึ้นจากแกนปฏิกรณ์นิวเคลียร์นะครับผมซึ่งถูกนำขึ้นสู่ชั้นบนโดยการแผ่รังสีนะครับผมด้วยอนุภาคโฟตอนนั่นเองครับ
อ่า อืม ค่ะ อ่า อืม
ส่วนโซนที่3นะก็คือโซนการพาความร้อนครับซึ่งอยู่ในระยะ70 ถึง 100%ของดวงอาทิตย์ครับผมซึ่งรัศมีตรงนี้นะครับมาจากพลังงานที่อยู่ภายในนะครับแล้วก็ถูกพาออกสู่พื้นผิวของดวงอาทิตย์นะครับผมด้วยการหมุนของก๊าซร้อนนั่นเองอย่างไรก็ตามนะครับพลังงานที่ถูกผลิตขึ้นมาจากแกนปฏิกรณ์นิวเคลียร์เนี่ยนะครับต้องใช้เวลาเดินทางถึง
ค่ะ อื ม ค่ะ อืม
170,000 ปีเลยนะกว่าจะมาถึงพื้นผิวของดวงอาทิตย์นะครับคือจากตรงกลางเนี่ยแล้วก็
โอ้โห ค่ะ อ่า
170,000 ปีมาถึงแค่พื้นผิวของดวงอาทิตย์นั่นเอง
อ่าฮะ แค่พื้นผิวเท่านั้นใช้เวลาเดินทางร่วมกว่า 170,000 ปีแล้วเนาะโอ้โห
ใช่ครับผม ใช่แล้วก็กว่าจะมาถึงโลกเราเนี่ย
อืม
ก็ใช้เดินทางเวลาเดินทาง8นาทีเองซึ่งถือว่าเร็วมากพอหลุดจาก
ฮะ เร็วมากเลยเนาะ
ตรงนั้นออกมาเนี่ยคือเดินทางเร็วมากเลยครับผม
อ่า ค่ะ
การเดินทางเนี้ครับก็มีความเร็วเท่าการเดินทางของแสง
อืมโอ้ถือว่าเดินทางเร็วมาก
ซึ่งแสงจะเดินทางถึง 300,000 กิโลเมตรต่อวินาที
ค่ะ เออ
นี่ก็เป็นเรื่องราวเริ่มต้นของดวงอาทิตย์นั่นเองครับผมแล้วก็ดวงอาทิตย์เนี่ย
อ่าค่ะ
ก็ยังมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 1,392,000 กิโลเมตรนะครับผม
อือหือ
นอกจากนั้นเนี่ยความหนาแน่นเฉลี่ยของดวงอาทิตย์นะครับก็อยู่ที่ 1,408 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรครับ
ค่ะ อ่าฮะ
ซึ่ง การหมุนรอบตัวเองแล้วก็เส้นศูนย์สูตรของดวงอาทิตย์นะครับผมก็จะอยู่ที่
อืม
25.04 ต่อ 1 วันครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นนะครับอุณหภูมิบนพื้นผิวของดวงอาทิตย์เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 6,000 องศาเซลเซียสครับผม
อืม อุณหภูมิพื้นผิวเนาะ
ใช่ครับผมและนอกจากนั้นนะครับดวงอาทิตย์ก็ยังมีแรงโน้มถ่วงนะครับผม
ค่ะ
คือแรงโน้มถ่วงพื้นผิวนะครับอยู่ที่ 27.9 เท่าของโลกนะครับผมครับผมและดวงอาทิตย์เนี่ยนะครับน้องดรีมก็จะมีแร่ธาตุต่างๆอยู่มากมายเลยทีเดียวครับ
โอ้ โอ้โห ได้แก่อะไรบ้างคะพี่หลังเลน
อย่างที่มีเยอะที่สุดนะครับก็คือไฮโดรเจนนั่นเองครับ
อืม ไฮโดรเจนเยอะที่สุดเลย่ค่ะ
ใช แล้วก็รองลงมาก็คือธาตุฮีเลียมครับ
ฮีเลียมอืม
ซึ่งธาตุต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็จะอยู่ในสภาวะที่เรียกว่าพลาสมา
ค่ะ
นั่นก็คือการเป็นประจุไฟฟ้านั่นเองนะครับแล้วก็อยู่ภายใต้อุณหภูมิแล้วก็ความกดดันที่สูงมากๆเลยทีเดียวครับประมาณว่าในใจกลางของดวงอาทิตย์เนี่ย
อืม อืม ค่ะ
มีอุณหภูมิสูงถึง15ล้านองศาเซลเซียสเลยทีเดียวคือร้อนมาก
โอ้โห 15 ล้านองศานี่ถ้าเราไปใช้ชีวิตอยู่อย่างนั้นกับอุณหภูมิขนาดนั้นเราต้องแบบว่า
ๆโอ้โห ก็คิดดูสิครับขนาด
เกรียมไหม้ไปเป็นจุนแล้วอะ
ดาวพุธเนี่ยที่อยู่ก่อนหน้าโลกเราที่ใกล้ใกล้กว่าดวงใกล้สุดในดวงอาทิตย์เนี่ย
ค่ะ อืม
ยังไม่มีสิ่งมีชีวิตเลยครับน้องดีม่ดาวอังคารดาวพุธเนี่ยครับ
ใช เราก็คงไม่รอดอะค่ะ
โอ้โหเราไม่รอดหรอกครับแหมก็นะเรามาพูดถึงดวงอาทิตย์กันต่อนะครับผมดวงอาทิตย์เนี่ยนะครับก็จะมีอุณหภูมิถึง
<laughs> ค่ะ
15 ล้านองศาเซลเซียสอย่างที่ว่านะครับก็ซึ่งทำให้เกิดปฏิกิริยาเทอร์โมนิวเคลียร์นะครับแล้วก็หลอมไฮโดรเจนให้กลายเป็นฮีเลียมนั่นเองนะครับผมกระบวนการนี้นะครับก็จะมีผลต่อพลังงานที่แผ่ออกไปในระบบสุริยะแบบมหาศาลเลยทีเดียว
อืม สูงมาก อืม โอ้โห ค่ะ อืม
นะแล้วก็โครงสร้างของดวงอาทิตย์เนี่ยก็จะถูกแบ่งเป็น2ส่วนนะครับนั่นก็คือตัวของดวงอาทิตย์เองครับแล้วก็บรรยากาศของดวงอาทิตย์ครับ
อ่าฮะ อ่า
ซึ่งนอกจากนี้นะครับก็สามารถแบ่งเป็นชั้นต่างๆได้อีกเยอะเลยทีเดียว
ก็ยังมีการแบ่งแยกๆออกเป็นชั้นต่างๆได้อีกใช่ไหมคะอือหือ
ใช่ครับน้องดีมได้ถึง3ชั้นทีเดียวนะครับ
ใช่ค่ะพี่หลังเลนก็มาดูกันที่ชั้นแรกเลยนะคะก็คือชั้นใจกลางดวงนั่นเองนะคะก็มีขนาด
อ่า ใจกลางดวง
ใช
ใจก่ลางดวงอาทิตย์
ใจกลางดวงอาทิตย์แหมไม่ใช่ใจกลางดวงใจแหม
ไม่ใช่ใจกลางดวงใจ
อันนี้แหมเล่นทันนะคะซึ่งมีขนาดราวๆประมาณ 0.25 ของรัศมีของดวงอาทิตย์นั่นเองค่ะมีอุณหภูมินะคะประมาณ
อืมครับ
15 ล้านองศาเซลเซียสเหมือนกันเลยกับที่พี่หลังเลนได้บอกไปนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นแหล่งเกิดปฏิกิริยาเทอร์โมนิวเคลียร์นะคะก็สร้างพลังงานมหาศาลของดวงอาทิตย์เลยก็ว่าได้ค่ะ
อืมร้อนมากนะ อ่าฮะ อืมครับ
ซึ่งชั้นที่2 นะคะก็คือชั้นแผ่รังสีหรือ
ครับ
radiation zone นั่นเองซึ่งมีขนาดราวๆประมาณ 0.86 ของรัศมีดวงอาทิตย์นั่นเองนะคะก็ถือว่าเป็นบริเวณที่มีพลังงานจากใจกลางของดวงอาทิตย์เนี่ยแผ่รังสีออกสู่ชั้นนอกของดวงอาทิตย์เลยก็ว่าได้ค่ะและต่อมาค่ะก็คือชั้นที่3นั่นเองนะคะก็คือ
อืม อ่าฮะ อ๋อ ครับผม
ชั้นนำพาพลังงานค่ะพี่หลังเลน
เป็นยังไงครับไอ้ชั้นนี้
หรือว่าเรียกว่าชั้น convection zone นั่นเองนะคะซึ่งเป็นชั้นที่นำพาพลังงานจากชั้นแผ่รังสีนะคะออกสู่ผิวของดวงอาทิตย์นั่นเองนะคะซึ่งก็จะปรากฏแสงสว่างจ้าในบรรยากาศของชั้นผิวหน้าดวงอาทิตย์นั่นเองนะคะแล้วก็เรียกชั้นนี้ได้เลยว่าชั้นโฟโตสเฟียร์นั่นเองค่ะ
อ่าฮะ อื ม อ่าฮะ อื มครับผมและนี่ก็คือเรื่องราวของดวงอาทิตย์นะเป็นการเกริ่นกันก่อน
อืม ค่ะ
นะแล้วในช่วงหน้าครับพี่ก็จะมีภาพยนตร์ที่เกี่ยวข้องกับดวงอาทิตย์ด้วยนะมาฝากคุณผู้ชมใช่ครับจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อในช่วงหน้าครับ
เออก็ยังนำมาฝากใช่ไหมได้เลย